เอาหมากินแตงโม
อ่ะ
โอ้หมาบ้านนี้กินแตงโมเอาชูแตงโมหน่อยดิ
อืมนี่ ชอบกินนั้นอยู่
<laughs>
ลงยูทูบเลยนะ
มา มามาละมาไล่กินแตงโมที่สวนนะเนี่ย ชอบมากๆเลย
อ่ะ
มาถึงยกถุงปุ๋ยไปเลยใส่ข้างหน้าไปนะ ก็นึกว่ามอไซค์กันมา
อุ้ยตุย มอไซค์ตอนนั้นเอารถจักรยานมามาเที่ยวมาดู
เอาไปท้ายรถพี่เจี๊ยบเนี่ย
อืม
เอาไปกินนะ
อุ้ยเอาไหมล่ะเดี๋ยวซื้อให้ เอาไหมเอาไว้ไปบ้านไหม
เอาไปแล้วลูกนึง
ห้าสิบบาทก็ได้แบบเขาแล้วเอาไหม
เอาไว้กินไงเอาเก็บไว้ยิ่งยังเก็บไว้ยิ่งหวานนะแมงโมอะ
เดี๋ยว
แมงโม
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็หมดแล้ว เดี๋ยวจะทำฟักทอง
กินแตงโม
เคยเห็นแตงโมสีเหลืองไหม
เดี๋ยวจะบอกเขามาเอานะโลสองบาทนะเขาเอาไปเต็มรถเลยแหละ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
ข้างบ้านเราชอบขายแล้วเขาจะมาถูกไหมเนี่ย
มาก็โอ้โหก็แค่นี้นะ
ตรงแผงโซลาซ่าโลโซล่าเหรอ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์เตะเลย
อืม
อ่ะโห
นั่นโอ้โหหมากินแตงโมมันน่าจะแพงแต่มันไม่แพง
เดี๋ยวก็แพงเดี๋ยวก็แพง
โลสองบาทสามบาทเนี่ยบอกกัน
หวานมันหวานมันอร่อยมัน
มันชอบหวาน
อยากกิน ไอ้หู กินแตงโมเนี่ย
หมากินแตงก็ไม่แพงนะ
หูกินแตงโมอ่ะหู
ดูน้ำไหลไหลโอ้ย
มา มาถึงสวน
เอาไหลหยดย้อยเลย
มาถึงสวนแตงโมเอาเขาให้กินฟรี
บอกกินไอ้แตงโมตัดทองอะงั้น